สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp อยู่ใน description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาดูที่ part คนโสดค่ะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไง Hangman สิบไม้ หกไม้เท้า สามดาบ โอ้ เก้าดาบ มาละ โอ้ย ตึงๆ สำหรับคนโสดนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย หลักๆแล้วนะ อาจจะเป็นคนที่เพิ่ง เพิ่งจบความสัมพันธ์ไม่นานนะคะ มีประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ เพิ่งโสด เพิ่งโสด แบบไม่นานเลยนะคะ และดูเหมือนหลายๆอย่างยัง ยัง ยังเหมือนคล้ายๆว่าจะยังค้างคา หรืออาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตตรงนั้นนะคะ มันเข้ามาทิ่มแทงใจของคุณนะคะ บางคนเนี่ยคนเก่าหรือเหตุการณ์เก่าๆมันทิ้งนะคะ ทิ้งภาระบางอย่างให้คุณ บางคนจะเป็นเรื่องเงินหนี้สิน เรื่องลูกบุตรหลานต่างๆนะคะ ปัญหาที่ ที่ทำให้คุณต้องแบกอะ แล้วมัน มันปล่อยวางก็จะวางยังไง จะ จะแก้ยังไง จะต้องทำยังไง มันเหมือนรู้สึกว่าอดีตตรงนั้นมันมากดดันคุณในช่วงนี้ สำหรับบางคนนะคะ พยายามหาทางออกนะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่เรื่องราวตรงนี้มันยัง ยังคงเหมือนกับว่ามีผล มีอิทธิพลต่อจิตใจ พอสมควรบางคนอาจจะนอนไม่หลับเครียดหรือป่วยไม่สบายได้นะคะ เนื่องจาก เอ่อ เรายังปล่อยวางนะคะ เรื่องราวที่เราแบกเอาไว้ไม่ได้ อืม คนโสดเนี่ย หน้าไพ่ค่อนข้างที่จะตึงนะคะ ถามว่าเจอคนใหม่ไหม มีโอกาสเจอคนถูกใจไหม มี แต่ว่า เอ่อ มันยังละทิ้งนะคะ อดีต ละทิ้งสิ่งที่เราแบก คนที่เราแบกตรงนั้นไม่ได้เลยอ่ะ อืม มันยังตาม ตามติดนะคะ นอนไม่หลับ ฝันร้าย หรือสะดุ้งตื่นด้วยในบางคน หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของความซึมเศร้าด้วยนะคะ ร่วมด้วย ต่อไปค่ะ เรามาดูคนที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง ไนท์ไม้นะคะ ไนท์ดาบเจ็ดไม้ The World แล้วเขาเริ่มใหม่แบบ แล้วเขาก็เดินหน้าเวอร์นะคะ move on เริ่มต้นใหม่ชีวิตดีมากเลยอะแล้วเขาพยายามที่จะปิดกั้นตัวเองจากคุณนะคะ ถ้าถามถึงความรับผิดชอบจากเขานะคะ บอกเลยว่ายากค่ะ หนี หลีกหนี นะคะ หลีกหนีแล้วฟาดฟันมากเลยอะอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะ move on อยากจะเดินหน้าอย่างเดียว ไม่อยากคุย ไม่อยากแก้ไข ไม่อยากอะไรใดๆ เหมือนจะทำให้ตัวแบบตัวเอง ปลอด ปลอดปลอดเลยอะแบบว่า ฉันไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรทั้งนั้นใดๆทั้งสิ้น นะคะ ถ้ามันเป็นความผิดของเขาร่วมด้วยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัว อยากที่จะเดินหน้าอยากที่จะเอาตัวเองอย่างเดียวเลยเอาตัวเอง เอาความสุขของตัวเองเอาชีวิตของตัวเองอย่างเดียวนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุไฟธาตุลมค่อนข้างเด่นนะฝั่งเขาอะค่ะ เมษสิงห์หรือธนูอ่ากุมภ์เมถุน หรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกล่ะ ที่เขามีต่อคุณมันเป็นยังไง มันยังไง สี่เหรียญ เจ็ดดาบ ในถ้วย สิบถ้วย คนนี้นะ มีมาส่องคุณบ้างนะ เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณจะแก้ไขยังไง คุณจะยังไงกับเขา คุณมีแผน คุณมีแผนที่จะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับเขาหรือชีวิตของเขาบ้าง คนคนนี้ที่ผ่านมาจะไม่จริงใจ จะมีอะไรทำในเชิงที่ มัน มันลับๆล่อๆเรื่อยๆตลอดที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามหรือเรื่องของการเงินด้วยซ้ำนะคะ หลักๆบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน จะทำอะไรที่มันแบบ ไม่โปร่งใสกับคุณ หรือทำให้เกิดปัญหาทีหลังกับคุณในเรื่องของการเงิน นะคะ อืม คนคนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างใจร้ายพอสมควร นะคะ ค่อนข้างจะใจร้าย ดูเหมือนเขา จะ ใช้ความรักที่คุณมีให้เขามาทำอะไรในเชิงที่แบบเพื่อตัวเองเป็นหลัก โอเค ฝั่งคุณล่ะคะ จะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา The Sun หกถ้วย คุณพยายามง้อมาก่อนหน้านี้นะ แต่มันเหนื่อยอะ เพราะคุณรักเขามาก คุณรักเขามาก คุณจริงใจกับเขามาก คุณจริงใจกับเขามากๆนะคะ คุณได้แต่มองว่าสิ่งที่เขาทำอะ เขาทำอะไรเขาจะได้อย่างนั้น และคุณเชื่อว่าความดี ความรักดีๆที่คุณให้อ่ะ คุณจะได้สิ่งที่ดีตอบแทน คุณก็รอดูว่า อืม เมื่อไหร่สิ่งที่เราทำนี้ให้เขาอ่ะ เขาจะเห็นคุณค่า เขาจะเห็นสิ่งดีที่เราทำนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาก็คงจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็คงว่าจะไม่แคร์เราหรือเปล่า อืม เราก็รอดูนะว่าเขาจะมาง้อเราไหม เขาจะ เขาจะ take action อะไรกับเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เรายังมีความหวังตรงนี้อยู่อะนะคะ จากความรู้สึกหน้าไพ่นะ ไปต่อค่ะ ที่บทสรุป เห็นใจคนโสด ธาตุน้ำอ่ะ อืม นะคะ บทสรุป เจ็ดถ้วยหกเหรียญ จะมีคนเข้ามานะ เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาชอบ เข้ามารักคุณ เข้ามาจีบคุณ แต่คุณอาจจะพูดคุยหรือวางกับเขาคนนั้นเนี่ย ในจุดของความเป็นเพื่อน ว่าคุณยังมีความคิดถึงหรือรอใครบางคนอยู่นะคะ ในบางคนนะ มันไม่ใช่ดวงโดยรวมนะคะ ถ้าคุณไม่เจอสถานการณ์แบบนี้ ก็ถือว่ามันไม่ใช่ดวงของคุณนั่นเอง นะคะ แต่ความรักครั้งใหม่เนี่ยค่อนข้างเด่นนะ ถ้าคุณสามารถเปิดใจได้ก็จะดีมากนะคะ เนี่ยไพ่ก็ยังบอกเราว่าให้ release your ex นะคะ ไม่ต้องไปสนใจแล้วคนเก่าคนเนี้ย หมายถึงคนนี้นะ จากหน้าไพ่คนนี้นะ เขาไม่คู่ควรนะกับกับความรู้สึกของคุณเลย นะคะ จะมีคนที่สนใจคุณนะ มี passion ต่อกันเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยคนเก่าอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานด้วยหรือเคยอยู่กินด้วยกันก็ได้นะคะ หรือมีความผูกพันกันค่อนข้างมาก หรืออาจจะมีการพูดถึงในเรื่องของการแต่งงาน มีการพูดถึงอนาคตกันมาก่อน ก็เลยอาจจะมีความรู้สึก แบบ ดีฟกับคนนี้มากก็ได้เลยค่อนข้างยากที่จะปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ หกถ้วย โอ้ย สองถ้วย สามถ้วย บางคนเป็นคนรักเก่านะคนละ part กันเมื่อกี้นะ คนละอันกันนะคะ คนเก่าวนกลับมาแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนเป็นคนใหม่นี่แหละ แต่อายุอานามอาจจะมีความต่างกัน ห้าปีบวกลบนะคะ บวกลบคุณมากกว่าเขาหรือเขามากกว่าคุณก็ตาม นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงความสัมพันธ์ที่แบบหวานๆเลยนะ หวานๆเลยนะคะ เอาอกเอาใจดูแลซึ่งกันและกัน มีการออกเดทเรื่อยๆนะคะ ไปกันแบบเรียบๆ สบายๆ ไม่กดดันนะคะ คุณอยาก take care คุณอยากแสดงออก คุณอยากให้อะไรคุณก็ให้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณ happy อยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้คาดหวังว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไง แต่คุณก็รู้สึกแล้วแหละว่า เขาเองก็เติมเต็มคุณได้ดีอ่ะ แล้วคุณก็มีความสุข happy นะคะ หน้าไพ่คือสีชมพูเด่นมานำเลยนะคะ โรแมนติกมากสำหรับคนที่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้นะคะ ไม่ชัดเจนไม่เป็นไรสถานะยังไงไม่รู้แต่ใจก็คือฟินว่าฟินเวอร์นะคะ ฟินมากค่ะ ฝั่งคนคุยของคุณล่ะคะ หนึ่งถ้วย Queen ไม้นะคะ สองเหรียญ Temperance นะคะ แล้วก็ King เอ่อ Emperor ชาวต่างชาตินะคะ ต่างชาติ ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็เด่นนะ ชาวเมษก็เด่นที่สุดนะคะ เมษสิงห์หรือธนูแต่เมษเด่นที่สุด ฝั่งเขาเขามองว่าเขาอยากรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดี นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ว้าวซ่าสำหรับเขา เป็นการเริ่มต้นที่เขารอมานาน เป็นการเริ่มต้นที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ อยากปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ อยากจะทำความรู้จัก อยากที่จะแบบ เอ่อ อยากที่จะแบบว่าเหมือนอยากจะมีอนาคตกับคุณด้วยซ้ำนะคนเนี้ย อยากจะ balance ตัวเอง อันไหนที่ถ้ามันเป็นเรื่องของภาษา ถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติ เป็นเรื่องของภาษา เขาอยากจะเรียนรู้ภาษาของคุณ ศาสนาก็อยากจะเรียนรู้ศาสนาของคุณ หรือแม้แต่อายุ อะไรที่มันเป็นแบบ เอ่อ ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่น สมมติว่าคุณเด็กกว่าเขานะ เขาก็อยากจะเรียนรู้ในความเป็นเด็กแบบคุณอะไรเงี้ย หรือถ้าเขาโตกว่าคุณ เขาก็อยากที่จะเรียนรู้ เอ่อ หรือถ้าคุณโตกว่าเขา เขาก็อยากจะเรียนรู้ความเป็นผู้ใหญ่จากคุณอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแลกเปลี่ยนบางอย่างซึ่งกันและกัน ซึ่งเขาอยากเรียนรู้อยากรู้จักคุณมากขึ้นในโมเมนต์แบบนี้ นั่นเอง ไปต่อค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เก้าดาบ สิบไม้เขาค่อนข้างกดดันตัวเองนะเนี่ย เขากลัวเฟลอ่ะ เขากลัวว่าเขาจะเฟล เขากลัวว่าเขาจะผิดหวัง เขากลัวว่าเขาจะทำได้ไม่ดีพอในความสัมพันธ์ นะคะ กลัวคนอื่นจะทำได้ดีกว่า กลัวจะเข้ามาแล้วจะทำให้คุณหวั่นไหว นะคะ กลัวอดีตซ้ำรอยด้วย กลัวคือมันเป็นความแพนิคความ ความกังวลใจของเขาเองนะคะ แต่คือเขาก็คิดว่าจะมีคนมาจีบคุณเยอะ นะคะ จะมีคู่แข่งเยอะ ซึ่งเขาไม่ได้ยอมแพ้นะ เขาก็พร้อมฟาดฟัน พร้อมไป พร้อมสู้นะคะ เพื่อที่จะได้คุณมาครอบครองนะ เขาไม่ใช่แบบ loser แน่นอนคนเนี้ย ถึงแม้จะดูขี้กลัว ขี้กังวล กดดันตัวเองเยอะไปหน่อยก็ตามนะคะ บางคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา ไพ่พระมาเลย Strength นะคะ Death อ่ะ โอเค คุณก็รู้ตัวเองได้เลยนะ ว่าใจของคุณค่อนข้างที่จะหวั่นไหวกับคนคนนี้มากเป็นพิเศษ คุณก็กลัวเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบแบบง่ายๆ ซึ่งคุณก็พยายามที่จะรักษาความรู้สึกความคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ประคับประคองสถานการณ์ความสัมพันธ์เหมือนกัน คุณสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขา แล้วคุณก็มีความจริงใจให้เขาคนนี้ นะคะ อืม คุณก็เห็นได้เลยว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช้ได้อะ ใช้ได้คือพึ่งพาได้ทางใจ ไม่เอาเปรียบคุณแน่นอน ไม่มาเอาอะไรจากคุณที่แบบ เอ่อ เอาเปรียบหรือ มาหวังผลอะไรจากคุณอะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้มาแบบนั้น นะคะ โอเค ไปต่อค่ะที่บทสรุป บทสรุปนะคะ Hermit Justice ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะไปแบบเรียบๆนะคะหวานๆเรียบๆแต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็น เป็นเอ่อเป็นจุดที่แบบ ไม่ไม่ไม่เอาเปรียบกันอะคือค่อนข้างที่จะแฟร์ต่อกันทั้งคุณทั้งเขา นะคะ คุณก็แฟร์กับเขาเขาก็แฟร์กับคุณ อืม หลักๆแล้วที่จะทำให้เป็นประเด็นอาจจะเป็นแรงกดดันนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับคือแรงกดดันจากตัวเขาเองที่มีนะคะ ต่อความสัมพันธ์ หรือถ้าไพ่สลับก็คือตัวคุณเองนั่นแหละกดดันตัวเอง นะคะ ที่มีต่อความสัมพันธ์ อืม ความยึดติดความคิดมากความกดดันตัวเองอันนี้ต้องระวังนะคะ energy ตรงนี้ บทสรุปไพ่ความรักว่าไงไพ่รวมมา very soon ค่ะ New love นะคะ Forgive and learning เร็วๆนี้ค่ะ บางคนแบบใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นคนคุยเลยนะคะ บางคนเป็นคนเก่านะขอกลับมา ขอกลับมา เอ่อ ให้อภัยเริ่มต้นใหม่นะคะ เร็วๆนี้เลย อืม เริ่มต้นกันใหม่ แต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไม่มีสถานะนะ อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเด่นนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ชาวธาตุน้ำ สถานการณ์ฝั่งคุณค่ะ หกดาบ หกไม้เท้า Your Fortune The Sun หลายๆคนนะคะ มีประเด็นก่อนหน้านี้กับคนรัก ประเด็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ได้รับการเคลียร์ใจละนะคะ เราเลือกที่จะไปกันต่อ เลือกที่จะไปกันต่อ และทิ้งอดีต ทิ้งอะไรที่มันไม่โอเคไว้ข้างหลัง เคลียร์จงเคลียร์ใจต่างๆ เพื่อไปต่อยังจุดที่ที่ดีขึ้นของความสัมพันธ์ รู้สึกว่าคุณจะมีการรอบางอย่างอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย และสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาค่ะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณรอ ชัยชนะ โอกาสอะไรก็แล้วแต่นะคะ รอจะไปเที่ยวกับเขา รอจะไปใช้เวลารอของขวัญก็ได้บางคน รอของขวัญ รอบางอย่างจากเขา รอคำตอบก็ได้ รอคำพูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ คุณจะได้รับสิ่งนั้นแล้วมันจะใจฟูมากเลยอะ ใจฟูมากสิ่งเหล่านี้ ไอ้สิ่งที่มันใจฟูในใจของคุณเนี่ย มันจะขับเคลื่อนใจคุณค่อนข้างมากนะคะ ไหลไปตาม emotional นะคะ ความรู้สึกที่ดีด้วยนะคะ ความรู้สึกในเชิงบวกเนี่ย มันจะทำให้คุณมีเรี่ยวแรง ในการอยากจะแบบทำนั่นทำนี่ในความสัมพันธ์นะคะ ทั้งความคิดก็ด้วย มีความคิดนู่นนั่นนี่ อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวนะคะ ยกระดับ Summer Sale ยกระดับความสัมพันธ์ แน่นแฟ้นกว่าเดิมด้วยนะ แน่นแฟ้นกว่าเดิม มีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ความตื่นตรงตื่นเต้น มีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันจะมีความตื่นเต้นในเชิงบวกนะ อืม ในความสัมพันธ์ มีสีสัน มีสีสันฝั่งคุณอะ เหมือนเหมือนได้สิบสี่อีกครั้ง เหมือนได้แบบเป็นเด็กอีกครั้งด้วยซ้ำนะคะ คุณอาจจะไปทำศัลยกรรมก็ได้ อุ้ยเด็กขึ้น แฟนชมหรือแฟนคุณนะคะ ไปทำศัลยกรรมมา อุ้ยเด็กขึ้นแซ่บขึ้นอะไรก็ว่าไป ยกตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะฝั่งคนรักสถานการณ์เป็นยังไงเดวิลโอ้โห บอกเลยว่าเห็นอย่างนี้แล้วหึงหวงเลยอะถ้าคุณไปทำศัลยกรรมมานะ หรือมีความพัฒนาตัวเองบางอย่าง แล้วดูดีขึ้นดูดูฉ่ำขึ้นเนี่ยดูว้าวขึ้นมากเลยฝั่งคุณ บอกเลยว่าเขาอยากจะตัวติดคุณไม่ห่างไปไหนเลยอะ ไม่ห่างไปไหนแล้วก็ไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับใครด้วยนะคะ อืม แอบฟุดฟัดนะ ถ้าเขาเห็นว่าคุณแบบเฮ้ยแต่งตัวเซ็กซี่ แต่งตัวดูแบบโอ๊ยวับวิว ไม่เอาไม่ได้ ฉันหึง ฉันไม่โอเค ฉันต้องเห็นคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยออกแนวหึงคุณง่ายในช่วงนี้เพราะความงาม ความหล่อ ความความดูดีขึ้นของคุณนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ว้าว ว้าวมาก ว้าวจริงอะไรจริง เขาอยากจะคุยกับคุณมากขึ้น เขาอยากจะตัวติดคุณมากขึ้น อยากจะใกล้ชิดคุณมากขึ้นด้วยซ้ำ นะคะ ฉ่ำๆช่วงนี้ มาไปต่อ ความคิดความรู้สึกล่ะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง Emperor นะคะสิบไม้ King เหรียญ Lover เขารักคุณมากกว่าเดิมนะช่วงเนี้ย แอบหึงแอบหวงคุณมากกว่าเดิม รักมากกว่าเดิม แล้วก็หนักใจกว่าเดิมด้วย ถ้าคุณสวยขึ้นดูดีขึ้น บอกตรงๆ เครียด หนักใจกลัวเจ้าใครจะมาเห็นมาชอบ มาจีบคุณเยอะ แต่ถามว่าเขาชอบไหมเขาชอบนะ เขาตกหลุมรักคุณอยากจะแบบใกล้จะสัมผัสอยากจะนู่นนั่นนี่ นะคะ เป็นแบบ feel สัมผัสนะ lovers เนี่ยอยากสัมผัสอยากจะมืออยากจะนู่นนั่นนี่กับคุณ แต่ก็หนักใจ นี่ก็ถือว่าดึงดูดเขาได้มากเลยนะคะ นี่แหละเป็นการทำให้ดูความสัมพันธ์เนี่ย ไม่น่าเบื่อไม่จำเจดูมีสีสัน มันจะต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ ไม่ใช่แบบ เอ้ยคบกันมานานแล้วแล้วความน่าเบื่อเป็นความน่ากลัวของความสัมพันธ์ ความน่าเบื่อคือการที่คบกันมานานและอะไรที่มันจำเจ เราต้องเติมอะไรที่มันดูแบบ ความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่ตัวเราเองอ่ะ มันต้องมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เรายังเบื่อได้หรือเขาก็เบื่อได้ นะคะ เบื่อตัวเองบ้าง เบื่อนู่นเบื่อนี่ ก็เลยต้องมีการ ทำอะไรให้มันดูดูมีความพัฒนาอยู่เสมอนะคะ แล้วเนี่ยก็ดึงดูดเขาได้ดีเลย ฝั่งคุณค่ะรู้สึกไงหกเหรียญสี่เหรียญคุณรู้ว่าทำไมเขาหึงฉันขนาดนี้เนี่ย คนที่เข้ามาก็เป็นเพื่อนปะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย ฉันกลายเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเหรอ เออ คุณรู้สึกได้เลยว่าเขาหึงคุณมากเป็นพิเศษ คุณรู้สึกพราวในตัวเองมากเลยอ่ะ ฉันทำดีมากเลย เก่งเลย เก่งเวอร์นะสวยๆเลยนั่งเฉยๆ คนรักก็เดินเข้ามาหาเอง นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะคะ แทบจะคลานเข่ามาหา โอ้อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นนะคะ แล้วคนก็เข้าหาคุณเยอะด้วยในช่วงนี้ แล้วเขาก็ตัวติด เหลือเกินนะคะ ตัวติดเลย อย่างที่บอกค่ะฉ่ำๆหวานๆนะคะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำนี่หวานๆเลย โอ้โห ไปบทสรุปค่ะ เฮ้ยเจ็ดเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ อืม ช่วงนี้เขาจะดุใส่คุณนิดนึงนะ จะดุแบบวางมาดวางท่าหึงหวง กันท่ากันซีนคุณสักนิดนึง แต่แบบว่าหวานหวานเลยก็คือ เวลาอยู่กับคุณหรืออะไรเงี้ยจะอ้อจะอ้อจะอยากอยู่ใกล้จะนู่นนั่นนี่นะคะ จะอยากเติมเต็ม อยากใกล้ชิดอยากได้ความรักต่างๆนะช่วงนี้คุณสามารถดูสถานการณ์จากเขาได้เลยนะ แต่หน้าไพ่มันบอกอยู่นะว่าเขาว่าฝั่งคุณเนี่ยเหมือนมันรออะไรบางอย่างเหมือนแบบว่ารอความรักจากเขาหรืออะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นการที่ผลักให้คุณเนี่ยได้พัฒนาบางอย่างในความสัมพันธ์ด้วยนะ พัฒนาตัวเองอันดับแรก เหมือนคุณไปทำอะไรมาด้วยอะนะคะ ความสวยความงามหรืออะไรเงี้ยหรือพัฒนาตัวเองในลักษณะเนี้ย นี่แหละ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณรอคอย เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะเข้าหาเขาจะหึงเขาจะอยากอยู่ใกล้ชิดเขาจะตกหลุมรักคุณเหมือนแบบสิบสี่ครั้งอะมันเกิดจากการ take action ในฝั่งคุณด้วย นั่นเอง ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย ชิวๆเฉยๆธรรมดา ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย มันก็จะไม่เกิดสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นนะคะ Attention to the red flag to passion ตรงเนี้ยมันทำให้คุณแบบคุณและเขา flirt กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการจีบเป็นการแบบ เออ เป็นการจีบเป็นการนะ หยอกหยอกการเป็นการ อืม คล้ายๆสิบสี่อีกครั้งนะคะ คล้ายๆความรักครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้ดูมี passion ต่อกัน Passion to the red flag ก็คงจะเป็นนั่นแหละ บางทีความเสน่ห์ความสวยขึ้นความพัฒนาตัวเองมากขึ้นมาดึงดูดอะไรใหม่ ๆ เข้ามา ซึ่งทำให้คนปัจจุบันเราหึง แล้วก็ต้องระวังตัวเองแบบในการ take action กับคนอื่น ๆ ด้วยนะคะ อาจจะทำให้กลายเป็นอุ้ยรักซ้อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวซวยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ โอเค คลิปธาตุน้ำประมาณนี้ค่ะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ